สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำไข่เจียวสีฟองนะครับ ไข่เจียวแบบหนานุ่มนะครับผม มาทำง่ายๆสำหรับคนที่ กำลังเริ่มหัดทำอาหารเนาะ เมนูแรกที่อยากแนะนำก็เป็นไข่เจียว หรือใครที่ทอดไข่เจียวเป็นอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่รู้จะทอดยังไงให้มันหนานุ่มนะครับ มาดูสูตรนี้กันเนาะแนะนำง่ายๆเราเริ่มจากเปิดแก๊สกันก่อนนะครับ ตั้งไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เอาแบบ กลางๆเนาะสำหรับ4ฟองเนี่ยเราแค่เทน้ำมันให้มัน ท่วมก้นกระทะก็พอ นะครับ เดี๋ยวเรามาตอกไข่ แล้วก็ปรุงรสกันนะครับ เรื่องปรุงรสเนี่ย แล้วแต่สูตรว่าบางคนชอบยังไงมากกว่า นะครับ ว่าบางคนใส่น้ำตาลใส่พริกใส่ หอมแดงอะไรเงี้ย แต่เราอันนี้คือเราเจียวแบบเปล่าๆนะครับ แล้วก็ใส่แค่ น้ำมันหอยนะครับ ไปส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง รับรองรสชาติออกมา กลมกล่อม เนี่ยใส่แค่นี้เองนะครับ เราจะใช้ส้อมตีนะครับ ตีทั้ง4ลูกเลยให้เข้ากัน ให้เข้ากับน้ำมันหอยนะครับ ยิ่งตีเยอะก็ยิ่ง ดีนะครับผม ไข่มันจะได้ ฟูเนาะ แต่พยายามตีให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ อย่าตีไปแบบสเปะสปะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานะครับเร่งไฟนิดนึง ดูว่าน้ำมันมัน ร้อนหรือยัง ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ สังเกตจากฟองอากาศ จากก้นกระทะ แล้วก็เอามืออังก็ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ นี่นะครับ ใช้น้ำมันหยด ถ้ามันได้ที่แล้วคือแน่มันจะฟูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเทกันเลยแล้วกันนะครับผม เทไปเลยรวดเดียวนะครับ รอบเดียวเลย นี่นะครับ เราจะทำ ให้ไข่มัน นะฮะ เราจะใช้ฝาปิดนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ เร่งไฟนะครับ นับ1 10พอ1 2 3 4 6 7 8 9 10นะครับ กลับไฟมาอยู่แบบที่เดิมนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ทำให้ ไข่มันไหม้นะครับ หลายคนกลัวเรื่องพลิกไข่นะครับทำไงไม่ให้ไข่เละโอเคเรามา สอนกันนะครับนี่คือวิธีการพลิกไข่นะครับปึ๊บ นี่นะฮะสวยงาม แล้วเราจะเอากลับลงไปไง ก็เหมือนเดิมง่ายๆครับก็แค่วางลงไป นะครับ ทีนี้คนก็จะได้ ไข่เจียว ได้แบบพลิกไข่แบบ สบายๆนะครับ และไข่มันก็จะนุ่มและก็เด้งนะครับนี่ อันนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่า แบบไม่ฟูครับบางอันที่เวลาเราฟูเวลาเราเคี้ยวมันจะเป็นฟองอากาศใช่ไหมครับมันก็จะแบบ จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นถ้าคนชอบฟูก็ ลองทำดูนะครับผสมใส่นม เขาเรียกอะไรคาร์เนชั่น เข้าไปนะครับผม แต่อันนี้จะเป็น สูตรแบบ นุ่มนะครับหนานุ่มเด้งนะครับ นุ่มลิ้นก็คือกัดไข่เป็นไข่นะครับเป็นคำๆเลย โอเค แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านใต้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สวยมาก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ปิดแก๊สได้เตรียมตัวกินนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย